อ่ะเมื่อกี้เขาร้องเพลงผมไปแล้วนะฮะก็ดีใจมากนะครับที่ ขนาดครูเอ๋ยังจำเนื้อได้อ่ะ ไม่คือจริงๆแล้วปกติเนี่ยคนที่คือเพลงเอาตรงๆเนี่ยมันก็ดังในระดับหนึ่งแต่ถามว่าเวลาผมไปไหนมาไหนเงี้ยคนเคยฟังเพลงผมนะแต่ไม่รู้จักนักร้องว่าเป็นใคร ซึ่งมันก็เลยทำให้รู้สึกผมรู้สึกว่าดีใจที่ครูเอ๋แบบ ใส่ใจกับเพลงเราเนาะ จำเพลงเราได้ร้องเพลงเราได้แล้วที่สำคัญร้องดีกว่าต้นฉบับอีก อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงคือผมฟังครูเอ๋ซ้อมตอนไปซ้อมเนี้ยแบบโหครูสุดยอดมากอ่ะครูจริงๆเพลงเนี้ยมันร้องคนเดียวมันเหนื่อยมาก แล้วนี่เขามาร้องคนเดียวแล้วร้องดีมากเนี่ยต้องยอมรับเลย อ่ะ ก่อนจะเข้าเพลงต่อไปนะครับผม <coughs> ผมมีอีกหนึ่งเพลง ที่ผมอยากจะพูดนะครับคือ มีแขกรับเชิญมา2คนแล้วตอนนี้นะฮะ พูดเลยก็แล้วกัน น้องสาวผมเอง เดี๋ยวจะให้มาขึ้นมาร้องเพลง ขอเสียงคนอยากฟังหน่อยได้ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับผม ยังเขินอยู่นะฮะ คือน้องผมเนี่ยชอบร้องเพลงแต่ไม่มีโอกาสไปประกวดที่ไหนหรือว่าไปร้องเพลงที่ไหนคือ ก็เลยต้องขออนุญาตทุกคนนะครับ ใช้เวทีนี้นะฮะให้เขาโชว์ความสามารถนะครับผม ทำหน้าเบอร์เบอร์ ทำไมทำหน้าเบอร์เบอร์ อันดับแรกนะครับผมเอากล่องมาลองให้มีตัวเท่ากันก่อน ถ้าร้องเพี้ยนร้องผิดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะฮะเพราะน้องผมไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนนะฮะซึ่ง skill จะไม่เหมือนกับพี่ชายเขานะครับผม เอาไม่ร้องเหรอครับ
สวยงาม ฟ้าก็ เหมือนเก่า แม่ยังเล็กแงนดูมือเปล่า คว้าเอา
ช่วยร้องได้นะครับทุกคน
สู้ใจอย่ากลัวโลก เมื่อมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นหญิงเดินมาใกล้ แล้วอุ้ม ที่ขอจงเอื้อมสูงลอย ร่วมมองบนฟ้านั้น เอื้อมมือถึงใจ จะเอา นของเรา
คนเดินเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา
สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจุงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป
ที่ขอมีสูงแด
ร้องงอแงร้องไห้ คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจุงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ที่ขอมีสูงแดง จูบกันฉันตรง ที่ยังคงรักและก็เป็นห่วงแสนห่วง ไม่ผิดหวังให้กับใจ น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา ยังท้อใจ จ้องมองบนฟ้าเนื้อตอนเป็นเด็ก เล็กนั้น ขี่คอจนเกือบสูญพันธุ์จ้องมองบนฟ้านั้น บอกเอาไว้ พี่ชายที่แสนดี
โอเคนะ ก็ต้องขอรบกวนคนอื่นด้วยนะครับจริงๆแล้ว ผมอยากประสานมากเลยแต่ตอนซ้อมกันคือพอผมประสานมันดันมาร้องลายผมซะงั้นนะฮะ เพี้ยนตามไปด้วยเลยก็เลยต้องขอไปนะฮะ ก็ตอนนี้น้องผมนะครับก็มีครูเอ๋นะฮะสอนอยู่นะครับผมก็ถ้ามันไปประกวดอะไรนะครับช่วยสนับสนุนมันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ อย่างน้อยก็ เป็น FC ผมแล้วเป็น FC น้องผมก็ยังดีนะฮะมันจะได้ไม่หายไปไหนถูกไหมครูนะ ไม่รู้ว่าครูสั่งให้พูดแบบเนี้ย อ่ะโอเคเชิญกลับไปพักข้างในนะฮะ แล้วก็